ครับผม
เอาเดี๋ยวบอกเพื่อนก่อนว่าเราทำอะไร
แนะนำแล้วก็คือเราจะถ่ายคลิปให้เหมือนกับเป็นไดอารี่ตั้งแต่ศุกร์
คืนวันศุกร์
12 นะครับ ตั้งแต่เวลา1 ทุ่มจนถึงวันอาทิตย์นะต้องถ่ายห้ามตกหล่นทุกกิจกรรมห้ามตกหล่น
มีนะ ที่เราจะกลับมา
แล้วก็ตัดต่อให้เรียบร้อยแล้วส่งพี่เก่งครับ
โอเคไหมโดยที่ไม่ต้องมีบท พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวจับเวลาด้วยตอนนี้ 1 ทุ่ม 13 นาที
พร้อมไหม
พร้อมครับ
Go
เดินทางกันแล้ว
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา
อ๋อไม่เขาบอกว่าอย่าเล่นกันการพนันไม่ดีหรอก
ใช่มันเป็นสิ่งไม่ดี
ใครจะเล่นก็แล้วแต่นั่นแหละพี่บอกแล้วว่าอย่าเล่นนะพี่บอกว่าอย่าเล่นใครอยากเล่นก็ไปแอบเล่น
อย่าให้พี่รู้แล้วกัน พี่เตือนแล้วนะถ้าไม่อยากโดน
พี่เป็นพี่พี่จะปล่อยให้เล่นได้ยังไง